พี่จอน
ทำไม
ฝนไม่เมาพี่ฝนจะอยู่กับพี่จอนนะ
ไม่เอานะอย่ามาทำแบบนี้นะ ไม่เอา
พี่จอนพี่ก็รู้อะว่าฝนรักพี่มาตั้งนานแล้ว ก่อนที่พี่จะมาเจออีนี่อีก แต่ก่อนพี่ก็ดีกับฝนทุกอย่างอะแต่พอมาเจอมันอะพี่ก็เปลี่ยนไป
ฝน ไม่ใช่เพราะนิดนะ เพราะว่าพี่ไม่รักฝนต่างหาก
พี่จอนทำไมพี่พูดแบบนี้อะเป็นเพราะมันใช่ไหมนางนิดใช่ไหมพี่
เฮ้ยไม่เอานะ อย่ามาทำแบบนี้นะ
นี่พี่ปกป้องมันด้วยเหรอ พี่เห็นมันดีกว่าฝนใช่ไหม
ใช่
ฝน ไม่ต้องมาทำดีกับฉัน
ฝน ฝน
เป็นไรมากไหม
นิดไม่เป็นอะไรหรอกจอน นิดว่าจอนไปดูฝนเถอะ
ช่างเขาเถอะ
เฮียตามผลมาทำไม
ฝนทำอะไรอ่ะทำไมฝนทำแบบเนี้ย รู้ไหมถ้าฝนเป็นอะไรไปอ่ะเฮียทำยังไง บอกเฮียดิ ใครทำอะไรฝนอ่ะ เฮียจัดการให้
เฮียรักฉันจริงๆเหรอ
เฮียรักฝนมานานแล้ว
เฮียไม่โกรธฉันเหรอ ที่ฉันเคยทำไม่ดีกับเฮีย
เฮียไม่เคยกดฝนนะ
ฉันขอโทษนะ
จอน
หื
แน่ใจนะว่ากินแค่เนี้ยจะอิ่มอ่ะ
แค่นี้ผมก็อิ่มแล้ว ว่าแต่นิดเถอะ กินเยอะๆนะ เอาให้อ้วนๆเลย